บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ดำเนินรายการโดยผมฤทธิ์ ลิ้มทองกุล
และผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์ครับ
คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ เนื่องจากคนไทยจำนวนไม่น้อยกำลังคลางแคลงใจถึงจุดยืนของจีน ที่มีต่อความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ ถึงแม้ว่ากระทรวงการต่างประเทศของจีนและก็สถานทูตจีนประจำประเทศไทย จะพยายามชี้แจงแล้วว่า ฝั่งจีนยึดมั่นในความยุติธรรมและก็ความเป็นกลาง ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าคำอธิบายดังกล่าวก็ยังไม่สามารถฟื้นคืนความไว้เนื้อเชื่อใจต่อจีนของคนไทยได้นะครับ
ใช่ครับ ที่จริงแล้วความหวาดระแวงจีนในหมู่คนไทยนั้น มีมาตั้งแต่เรื่องของทุนจีนสีเทา กรณีบริษัท China Railway Number สิบ ที่เป็นผู้ก่อสร้างตึกสตงที่พังพินาศลงในเหตุแผ่นดินไหวเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้ แต่ว่าเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชาน่าจะเป็นมรสุมลูกใหญ่ในความสัมพันธ์ไทยจีน เพราะว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศไทยเรา
ครับพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้เราสองคนจะมาวิเคราะห์กันว่า จีนเลือกยืนข้างกัมพูชาจริงหรือเปล่า ผลประโยชน์หลักๆของจีนในกัมพูชามีอะไรบ้าง และทำไมจีนถึงไม่ยอมปล่อยมือจากกัมพูชา ถึงแม้ว่าผู้ปกครองของกัมพูชาอย่างตระกูลฮุนจะมีท่าทีแปรพักตร์ไปเข้าร่วมกับสหรัฐก็ตามนะครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชานะครับ ถ้าจะว่าไปแล้วเพิ่งจะมาแนบแน่นกันในช่วงเวลาไม่ถึง สิบ ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นายฮุนเซนมีอำนาจเบ็ดเสร็จ และกัมพูชาได้ถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกหลายประเทศ ในเรื่องที่นายฮุนเซนปราบปรามพรรคฝ่ายค้าน จัดการเลือกตั้งจอมปลอมที่ไร้คู่แข่ง รวมถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชน และใช้แรงงานผิดกฎหมาย แต่ว่านายฮุนเซนก็หาได้แคร์ไม่นะครับเพราะว่ายังมีผู้สนับสนุนรายใหญ่ก็คือเวียดนาม ส่วนประเทศไทยเราในตอนนั้นก็เป็นยุคของนายทักษิณชินวัตรที่มีผลประโยชน์ร่วมกับตระกูลฮุนนะครับ
เมื่อมองย้อนไปจุดเปลี่ยนที่ทำให้กัมพูชาเลือกเดินหน้าสานสัมพันธ์กับจีนอย่างเต็มตัว เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กัมพูชารับหน้าที่ประธานอาเซียน ในตอนนั้นรัฐบาลจีนไม่ต้องการให้เวทีประชุมอาเซียนหารือเรื่องพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ โดยอ้างว่าจีนต้องการเจรจากับประเทศคู่พิพาทแบบตัวต่อตัว แต่ว่าประเทศที่มีปัญหาเรื่องทะเลจีนใต้กับจีนอย่างเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และก็บรูไน ต่างต้องการรวมตัวกันเพื่อสร้างอำนาจต่อรองกับจีนให้มากที่สุดครับ
ทางการจีนก็เลยกดดันกัมพูชาที่เป็นประธานอาเซียนในขณะนั้นไม่ให้นำวาระเรื่องทะเลจีนใต้เข้าสู่ที่ประชุมนะครับ ซึ่งนายฮุนเซนก็ได้ตอบสนองจีนเป็นอย่างดี จนทำให้ที่ประชุมแตกเป็นเสี่ยงๆ ผู้นำเวียดนามและฟิลิปปินส์โกรธมาก ถึงขนาดที่เดินทางกลับประเทศในทันที ส่งผลให้ที่ประชุมผู้นำอาเซียนในปีนั้นไม่สามารถออกแถลงการปิดการประชุมได้ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งประชาคมอาเซียนขึ้นมาครับ
สาเหตุที่นายฮุนเซนยอมทำตามคำขอของฝ่ายจีนถึงขนาดที่ยอมหักกับเวียดนาม ที่เป็นลูกพี่ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือนายฮุนเซนให้ขึ้นสู่อำนาจก็เพราะว่า กัมพูชาไม่ได้รับการยอมรับจากชาติตะวันตก ขณะเดียวกันความสัมพันธ์กับเวียดนามก็เริ่มร้าวฉาน หลังจากที่นายสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านปลุกกระแสในหมู่คนกัมพูชาว่าฮุนเซนยอมให้เวียดนามรุกล้ำดินแดนของกัมพูชา ทำให้นายฮุนเซนจำเป็นต้องตีตัวออกห่างจากเวียดนาม แล้วก็หาผู้สนับสนุนรายใหม่ซึ่งก็คือจีนนั่นเองครับ
ใช่ครับ หลังจากนั้นจีนก็เริ่มทุ่มให้กับกัมพูชาอย่างเต็มพิกัด ทั้งให้เงินช่วยเหลือแบบให้เปล่า เงินกู้จำนวนมหาศาล โดยหนี้สาธารณะของกัมพูชาร้อยละสี่สิบเป็นหนี้กับประเทศจีน ส่วนการลงทุนในกัมพูชาทั้งโครงการเล็กโครงการใหญ่ก็เป็นของจีนมากกว่าครึ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือเรียม คลองฟูนันเตโช และสนามบินเตโช สนามบินแห่งใหม่ของกัมพูชาที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนกันยายน
ท่าเรือเรียมเป็นโครงการที่ถูกพูดถึงด้วยความกังวลมากที่สุดนะครับ ท่าเรือแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่อ่าวไทย บริเวณจังหวัดพระศรีหนุ เดิมทีเป็นท่าเรือเก่าที่สหรัฐเคยช่วยฟื้นฟูบูรณะ เพื่อใช้ในการซ้อมรบระหว่างกัมพูชาและก็สหรัฐ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กัมพูชาได้ให้สิทธิ์กับบริษัทจีนที่มีความเชื่อมโยงกับกองทัพเรือ เข้ามาปรับปรุงท่าเรือเรียมครั้งใหญ่ ขยายพื้นที่ออกไปอีกถึง ห้า เท่าตัวจนกลายเป็นฐานทัพเรือที่รองรับเรือรบขนาดใหญ่มีระวางขับน้ำสูงถึง ห้าพัน ตันได้
ท่าเรือเรียมถูกตั้งข้อสงสัยนะครับว่าจะเป็นฐานทัพเรือของจีน ถึงแม้ว่ากัมพูชาจะปฏิเสธว่าทุกประเทศสามารถใช้งานได้ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีภาพถ่ายดาวเทียมชี้ชัดว่ามีเรือรบของจีนจอดประจำอยู่ที่ท่าเรือแห่งนี้ โดยเรือฟริเกตสองลำที่จีนจะให้กับกัมพูชา ที่พลเอกเตียบันไปดูการต่อเรือที่ประเทศจีนนั้น ก็จะมาประจำการที่ท่าเรือเรียมแห่งนี้ แล้วก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ท่าเรือเรียมจะถูกใช้เป็นฐานซ่อมบำรุงเรือดำน้ำของจีนด้วยครับ
ใช่ครับ มีอย่างน้อย สาม ประเทศที่กังวลมากเกี่ยวกับเรื่องฐานทัพเรือเรียม ประเทศแรกแน่นอนว่าก็คือประเทศไทยเรานั่นเองครับ เพราะท่าเรือแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่อ่าวไทย ใกล้กับจังหวัดตราด แล้วก็การมีฐานทัพเรืออยู่ตรงนี้ ก็จะส่งผลต่อพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลของไทยและก็กัมพูชา ที่มีการสำรวจพบว่ามีแหล่งพลังงานอยู่ใต้ท้องทะเลนั่นเองครับ
สหรัฐอเมริกาก็เคยเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาแสดงความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหากมีฐานทัพเรือของจีนมาตั้งอยู่ในกัมพูชา ก็จะส่งผลต่อยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐ และถือว่าเป็นการท้าทายอำนาจของสหรัฐในภูมิภาคนี้
อีกประเทศหนึ่งที่แสดงความกังวลเกี่ยวกับฐานทัพเรือแห่งนี้ก็คือเวียดนามนั่นเองครับ เพราะว่าท่าเรือแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากอาณาเขตของเวียดนามเพียงแค่ สามสิบ กิโลเมตร แล้วก็จะส่งผลต่อเรื่องพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ระหว่างเวียดนามกับจีนด้วยนะครับ
การที่กัมพูชายอมทำตัวเป็นเหมือนประเทศสลาดของจีนทำให้จีนคิดว่าครอบงำกัมพูชาได้ง่ายกว่า ใช้ต้นทุนต่ำกว่า และได้ผลประโยชน์มากกว่าเมื่อเทียบกับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเศรษฐกิจ ประเทศไทยมีขนาด จี ดี พี ใหญ่กว่ากัมพูชาถึงเกือบ สิบห้า เท่าตัวนะครับ ประเทศคู่ค้าของไทยเราก็หลากหลายมาก ดังนั้นการที่จีนจะเข้ามาครอบงำหรือมีบทบาทนำต่อเศรษฐกิจไทยจึงยากกว่ากรณีของกัมพูชาอย่างมากครับ
ส่วนในเรื่องของความมั่นคงกองทัพไทยก็มีประวัติศาสตร์และก็ความแนบแน่นกับสหรัฐมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นระบบการจัดกำลังแบบสหรัฐ การใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐ การฝึกซ้อมรบคอบราโกร่วมกับสหรัฐที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือ สี่สิบ กว่าปีแล้ว ขณะที่กองทัพไทยเพิ่งมีการร่วมซ้อมรบกับกองทัพจีนในช่วงไม่กี่ปีมานี้เองนะครับ ตรงกันข้ามกับกัมพูชาที่ยกเลิกการซ้อมรบร่วมกับสหรัฐตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาซ้อมรบร่วมกับจีนประเทศเดียว ซึ่งแทบไม่มีประเทศไหนทำแบบนี้ที่ผูกขาดเรื่องความมั่นคงไว้กับประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะ
พอมาถึงยุคของนายฮุนมาเนตที่ได้รับการศึกษาจากตะวันตก นายกฮุนมาเนตก็วางยุทธศาสตร์ใหม่ สร้างความสมดุลทางยุทธศาสตร์กับหลายๆประเทศนะครับ ทั้งสหรัฐ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น อินเดีย แต่ว่านายฮุนมาเนตก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆนั้น จะต้องไม่ท้าทายต่อสิทธิของจีนครับ
ใช่แล้วครับคุณสุภชัยเห็นได้ชัดว่าหลังจากที่กัมพูชาไปเข้าร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐ โดยรื้อฟื้นการซ้อมรบกับสหรัฐ ยกย่องแล้วก็เสนอชื่อให้นายโดนัลด์ทรัมป์เข้าชิงรางวัลโนเบลสันติภาพแล้ว นายฮุนมาเน็ตก็รีบเดินทางไปยังกรุงปักกิ่ง พร้อมกับตีพิมพ์บทความในหนังสือพิมพ์ของจีนว่า กัมพูชาจะไม่เปลี่ยนใจไปจากจีน
เรื่องนี้ทำให้คนไทยงุนงงมากนะครับ เพราะว่าจีนไม่เพียงแค่ไม่ลงโทษกัมพูชา แต่ยังสนับสนุนกัมพูชาเหมือนเดิม ทั้งให้เงินบริจาค ให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆ และยังส่งมอบอาวุธให้กับกัมพูชาตามกำหนดการเดิม และกัมพูชาก็ใช้อาวุธที่ได้มาจากจีนนี้นะครับ โจมตีประเทศไทย นี่เองทำให้คนไทยจำนวนมากเห็นว่าจีนเข้าข้างกัมพูชามากกว่าไทย
สาเหตุที่จีนไม่ยอมทิ้งกัมพูชาถึงแม้ว่ากัมพูชาจะแปรพักตร์ไปเข้าร่วมกับสหรัฐ ฝ่ายจีนน่าจะมองว่าตนเองลงทุนลงแรงไปกับกัมพูชามากแล้ว จะยอมให้กัมพูชาตกไปอยู่ในกำมือของสหรัฐไม่ได้ และจีนก็มั่นใจด้วยนะครับว่าอิทธิพลของจีนในกัมพูชาตอนนี้มีมากซะจนกัมพูชาก็ไม่สามารถตีตัวออกห่างจากจีนได้เช่นกัน
ใช่ครับ จีนมีสิทธิ์ที่จะวางยุทธศาสตร์เช่นนั้น และปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองในกัมพูชา แต่ว่ารัฐบาลฮุนเซนทำให้กัมพูชาเป็นรัฐอันธพาล เป็นศูนย์กลางการหลอกลวงฉ้อโกง การค้ามนุษย์ การฟอกเงิน จนถูกคว่ำบาตรโดยนานาชาติ ดังนั้นการที่ประเทศจีนสนับสนุนรัฐบาลเช่นนี้ ก็ย่อมจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์และยุทธศาสตร์ใหญ่ของจีนเองด้วยนะครับ
ใช่ครับ ผมกับคุณสุภชัยมีโอกาสได้พบกับนักการทูตและก็เจ้าหน้าที่ของฝ่ายจีนหลายครั้งนะครับ โดยทุกครั้งก็จะได้รับการตอกย้ำว่าจีนมีความใกล้ชิดกับไทยมากเป็นพิเศษ มากกว่ากัมพูชาหลายเท่า แต่ว่าเมื่อคนไทยมีความกังวลต่อท่าทีของจีนในเรื่องต่างๆ รวมถึงจุดยืนเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วย การตอบสนองของฝ่ายจีนก็มักจะโบยว่าเป็นข่าวเท็จที่ต้องการปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวาย หรืออ้างว่าเป็นเจตนาร้ายของสื่อตะวันตกที่คอยเสี้ยมให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจกัน การโต้ตอบเช่นนี้อาจจะทำให้คนไทยมองว่าเป็นการปัดสวะให้พ้นตัว ขัดความจริงใจ และก็ไม่ได้ช่วยฟื้นคืนความเชื่อมั่นของคนไทย ที่มีต่อจุดยืนของประเทศจีนได้แต่อย่างใดครับ
พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้นำเสนอเรื่องราวของจีนอยู่บ่อยครั้งนะครับ เพราะว่าเราสองคนมีความผูกพันกับประเทศจีน สนใจในเรื่องของจีน เราจึงได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆในมุมมองของจีนที่แตกต่างจากมุมมองของสื่อตะวันตก การที่เราพูดถึงความสัมพันธ์ของจีน กัมพูชา และไทยในตอนนี้ ก็เพื่อให้คุณผู้ฟังได้รับรู้ว่าจีนคิดอย่างไร และพวกเราก็หวังนะครับว่าฝ่ายจีนจะใส่ใจว่าคนไทยคิดอย่างไรเช่นเดียวกันครับ
หากคุณผู้ฟังสนใจเรื่องราวต่างๆในมุมมองของโลกตะวันออก สามารถติดตามพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้ในช่องทางต่างๆ ทั้งผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ ผ่านทาง YouTube รวมถึง TikTok และเราก็ยังมี Facebook บูรพาไม่แพ้ที่มีข่าวและก็บทความที่น่าสนใจด้วยนะครับ โดยคุณผู้ฟังเพียงแค่ค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้ครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก